สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องเวกเตอร์หรืออากาศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะนำเสนอรายชื่อสมาชิกค่ะ ดิฉันนางสาวสไลพรกุกันเกาเลขที่ 35 ค่ะ
ดิฉันนางสาวยามินีชัยศรีเลขที่17ค่ะ
ดิฉันนางสาวศิริพร นิพพาราการเลขที่33ค่ะ
ผมนายชัยพล และกิติเลขที่13ครับ
ดิฉันนางสาวชยานีเชื่อมบุญมาเลขที่30ค่ะ
นางสาวสุริสาดำรงปรีชาเลขที่18ค่ะ
นางสาวกวิสาบัวเลขที่31ค่ะ
ผมสุภพัฒน์คงเกลี้ยงเลขที่4ครับ
ผมสุวิจักขณ์ชนะหนชัยเลขที่6ครับ
ผมกิติเวชบุญมีเลขที่8ครับ
ครับผมต่อไปจะเป็นองค์ประกอบในอากาศนะครับ องค์ประกอบในอากาศครับมีปริมาณแก๊สต่างๆในอากาศตามนี้นะครับ 1 แก๊สไนโตรเจนครับ 78% 2 แก๊สออกซิเจนครับ 21% และแก๊สอื่นๆอีก 1% ครับ แก๊สคือแก๊สอาร์กอนและแก๊สฮีเลียมครับ ต่อไปเป็นอากาศหรืออากาศแห้งนะครับในอากาศมีความชื้นซึ่งเกิดจากไอน้ำครับผม และไอน้ำเป็นแก๊สไม่มีสีไม่มีกลิ่นมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าครับ สิ่งที่มองเห็น เช่นเมฆหรือหมอกคือละอองน้ำขนาดเล็กที่เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำครับ อากาศแต่ละบริเวณมีปริมาณไอน้ำแตกต่างกันครับ อากาศที่ไม่มีไอน้ำผสมเรียกว่าอากาศแห้งครับ ต่อไปเป็นธาตุอะตอมโมเลกุลสารประกอบนะครับ ธาตุสารประกอบด้วยธาตุคือสารชนิดเดียวกัน เช่นฮีเลียมครับอาร์กอนครับ ต่อไปสารประกอบนะครับ สารประกอบคือสารที่มีธาตุมากกว่าหนึ่งชนิดเป็นองค์ประกอบครับ เช่นโคบอลต์ครับ ต่อไปเป็นอะตอมนะครับ อะตอมคือสารชนิดเดียวกัน โดยอะตอมจะจัดเป็นธาตุเสมอครับผม ต่อไปเป็นโมเลกุลครับ มีสองอะตอมขึ้นไป เช่น H2O2 ครับ
ครับอะตอมครับอะตอมเป็นหน่วยย่อยของสารเคมีประกอบด้วยโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนครับ ซึ่งจะประกอบในแต่ละธาตุครับ สีเขียวคืออิเล็กตรอนมีประจุลบ ส่วนสีแดงเป็นนิวตรอนไม่มีประจุครับ ส่วนสีน้ำเงินคือโปรตอนมีประจุบวกครับ แบบจำลองอะตอมของโบร์ครับ ประกอบด้วยโปรตอนนิวตรอนไม่มีประจุ รวมตัวกันอยู่ในนิวเคลียส อิเล็กตรอนมีประจุลบเคลื่อนที่เป็นนิวเคลียสในวงกว้างครับ ซึ่งแต่ละวงมีนิวเคลียสพลังงานต่างกัน อิเล็กตรอนวงนอกสุดเรียกว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนครับ แบบจำลองอะตอมกลุ่มหมอกครับ จะแสดงโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนในลักษณะกลุ่มหมอก โดยบริเวณที่มีกลุ่มหมอกทึบ เป็นบริเวณที่มีโอกาสพบอิเล็กตรอนได้มากกว่าบริเวณที่มีหมอกจางครับ โดยการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ ระดับพลังงาน n เท่ากับ1จะมีจำนวนอิเล็กตรอนสูงสุดเท่ากับ2ครับ ส่วนระดับพลังงาน n เท่ากับ2มีจำนวนอิเล็กตรอนสูงสุดเท่ากับ8ตัวครับ ระดับพลังงาน n เท่ากับ3มีจำนวนอิเล็กตรอนสูงสุด18ตัว และระดับพลังงาน n เท่ากับ4มีจำนวนอิเล็กตรอนสูงสุด32ตัวครับ
การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ เฉพาะหมู่ 1A ถึง 8A เท่านั้นค่ะ จัดเรียงโดยแบบขั้นบันไดนะคะ เมื่อไม่สามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้จะกลับขั้นมา1ครั้งนะคะ หรือว่าขั้นที่ลดลงค่ะ เลขหลักสุดท้ายจะไม่เกิน 8 นะคะ เพราะว่าเราดูเลข หมู่คือเลขหลักสุดท้ายค่ะ แล้วก็ระดับพลังงานจะเป็นคาบนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ จะเป็น C6 ค่ะ ก็คือ 2 4 นะคะ จะได้ว่าระดับพลังงานจะมี 2 ตัวนะคะ ก็คือ 2 กับ 4 แล้วก็ตัวเลขสุดท้ายจะเป็นหมู่นะคะ แล้วก็ Na โซเดียม 11 ค่ะ จะเป็น 281 มี 3 ตัวนะคะ ก็จะเป็นคาบ 3 แล้วก็หมู่ 1 ค่ะ แล้วก็ C 20 นะคะ Ca 20 ก็จะเป็น 2882 มีระดับพลังงาน 4 ตัวลงท้ายด้วย 2 หมู่ 4 ค่ะ แล้วก็ลงท้ายด้วย 2 หมู่ 2 ค่ะ แล้วก็ระดับพลังงาน 4 ตัวคาบ 4 ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นการรับและให้อิเล็กตรอนค่ะ จะเป็นไอออนนะคะ จะเป็น Na นะคะ ให้ 1 ตัวก็จะเป็น Na บวกค่ะ ไอออนบวกนะคะ แล้วก็ F จะรับ 1 ตัวก็จะเป็น F ลบ ไอออนลบค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็น H โปรตอน 1 อิเล็กตรอน 1 นิวตรอน 0 ค่ะ แล้วก็ H บวกนะคะ ก็จะเป็นโปรตอน 1 อิเล็กตรอน 0 นิวตรอน 0 ค่ะ แล้วก็ Cl นะคะ จะเป็นโปรตอน 17 อิเล็กตรอน 17 แล้วก็นิวตรอน 18 ค่ะ แล้วก็ Cl ลบนะคะ โปรตอน 17 อิเล็กตรอน 18 นิวตรอน 18 ค่ะ
ครับผมต่อไปเป็นไอโซโทปครับไอโซโทปธาตุตัวเดียวกันมีโปรตอนเท่ากันครับต่อไปเป็นไอโซโทนครับมีนิวตรอนเท่ากันครับต่อไปเป็นไอโซบาร์ครับมีเลขมวลเท่ากันครับผมต่อไปเป็นไอโซอิเล็กทรอนิกส์ครับมีอิเล็กตรอนเท่ากันครับ
ต่อมาจะพูดถึง ชนิดของธาตุซึ่งแบ่งเป็น3ประเภทได้แก่ธาตุโลหะธาตุอโลหะและธาตุกึ่งโลหะนะครับ โดยธาตุโลหะครับส่วนมากจะเป็นของแข็งยกเว้นปรอทที่เป็นของเหลวณอุณหภูมิปกติครับ มีความเป็นมันวาวและเวลาเคาะจะมีเสียงดังกังวานครับ ส่วนใหญ่มีจุดเดือดที่สูงจุดหลอมเหลวสูงครับ ต่อไปเป็นธาตุอโลหะนะครับ ส่วนใหญ่ธาตุอโลหะนี้มีทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สครับ ส่วนใหญ่มีจุดเดือดที่จุดหลอมเหลวต่ำนะครับ แล้วก็เป็นฉนวนที่ไม่นำไฟฟ้ายกเว้นตัวแกรไฟต์ครับ ต่อไปเป็นธาตุกึ่งโลหะนะครับ ธาตุกึ่งโลหะมีสมบัติธาตุทางเคมีและฟิสิกส์อยู่กึ่งกลางระหว่างธาตุอโลหะและโลหะครับ ผมจะยกตัวอย่างสัก 2-3 อันนะครับ ตัวธาตุแรกคือโบรอน ตัวที่2คือซิลิคอนและเจอร์เมเนียมนะครับ เนี่ยต่อไปจะเป็นการใช้ประโยชน์จากอากาศนะครับผมหนึ่งก็คือแก๊สออกซิเจนครับ ซึ่งสามารถใช้บรรจุในถังช่วยหายใจครับ ใช้รักษาโรคปอดบวมฝีในสมอง หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ได้ครับ การใช้ประโยชน์จากอากาศอย่างที่2ครับคือแก๊สไนโตรเจนครับ แก๊สไนโตรเจนสามารถบรรจุในถุงขนมเพื่อป้องกัน การความชื้นและออกซิเจน เพื่อช่วยคงความกรุบกรอบของตัวขนมได้ครับ
การใช้ประโยชน์จากอากาศนะคะ แก๊สพิษบูรแก๊สฮีเลียมนะคะ จะนำไปบรรจุอยู่ในลูกโป่งสวรรค์ค่ะ แก๊สนีออน แก๊สนีออนนะคะ จะบรรจุอยู่ในหลอดไฟสีต่างๆค่ะ อันนี้คือมลพิษทางอากาศนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แหล่งกำเนิดก็คือเกิดการเผาไหม้เชื้อเพลิงใน ค่ะ การเผาขยะ ไฟป่า ผลกระทบนะคะทำให้มีอาการมึนงง เวียนหัว เวียนศีรษะ หากได้รับในปริมาณที่มากเนี่ยจะถึงอันตรายแก่ชีวิตค่ะ ฝุ่นละอองนะคะ แหล่งกำเนิดการเผาไหม้ถ่านหิน การเผาขยะ การก่อสร้าง ผลกระทบ ถ้าฝุ่นละอองเข้าตาเราเนี่ยจะทำให้เกิดอาการระคายเคือง แต่ถ้าเกิดหายใจเอาฝุ่นละอองเข้าไปเนี่ยเป็นเวลานานๆ ก็จะส่งผลกระทบต่อระบบหายใจค่ะ ปรอท แหล่งกำเนิด การเผาไหม้ถ่านหิน โรงงานผลิตแบตเตอรี่ การถลุงโลหะ ผลกระทบหากสะสมในปริมาณที่มากเนี่ยทำให้เซลล์ระบบประสาท ถูกทำลายและถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ
ต่อไปเป็นคำถามนะคะธาตุชนิดหนึ่งอยู่หมู่8คาบ7มีสัญลักษณ์ธาตุอย่างไรและเป็นอโลหะหรือโลหะค่ะ มีใครสามารถตอบได้ไหมคะ
ครับ เป็นธาตุอโลหะและมีสัญลักษณ์เป็นโอกานิซอนครับ
เฉลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปคำถามที่สองนะคะธาตุในภาพธาตุใดเป็นไอโซโทปกันค่ะ มีใครสามารถตอบได้ไหมคะ
ตอบค่ะ A และ B แล้วก็ C กับ D ใช่ไหมคะ
เฉลยค่ะ ตอบถูกต้องค่ะ
ข้อที่ 3 นะคะ จงเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอน และจงบอกจำนวนโปรตอนนิวตรอน อิเล็กตรอน AS 75 33 ค่ะ มีใครตอบได้ไหมคะ
คร
มีไหมัคะ
บ
โอ้มีเหรอคะ
มีครับ ครับจะเรียงอิเล็กตรอนเป็น2 8 18 5ครับ และโปรตอน33อิเล็กตรอน33นิวตรอน42ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ว้าว ถูกต้องค่ะ
เย้ แก๊สที่เป็นองค์ประกอบของในอากาศมีอะไรบ้างคะ มีใครตอบได้ไหมคะ
มีแก๊สไนโตรเจน 78% แก๊สออกซิเจน 21%แล้วก็แก๊สอื่นๆอีก 1%ค่ะ
ว้า
มาเรามาดูเฉลยกัน ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมาก ข้อ 5 นะคะ ธาตุและสารประกอบแตกต่างกันอย่างไร มีใครตอบได้ไหมคะ
ธาตุเป็นสารเดียวส่วนสารประกอบเป็นสารหนึ่งชนิดขึ้นไปค่ะ
มาเรามาดูเฉลยกัน ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมาก
ตั้ม
พวกเราทุกคนขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ